โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ช่องของ Oscar Gaming นะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft แล้วก็อยู่ใน Add-on ที่มีชื่อว่า Demon Slayer Part ใช่ Part ปะวะ หรือว่าผมลืม เออ อยู่ใน Demon Slayer Add-on นะฮะ ของคนนี้เลยนี่ นี่ของคนนี้เลยนะฮะ โอเค งั้นเรามาเข้าไปรีวิวกันดีกว่านะฮะ โอเค งั้นเราเริ่มรีวิวกันเลย อย่างแรกคือสิ่งที่มีนะฮะ มันก็จะมีพวกไข่นี่ มีของกิวทาโร่ ทันจิโร่คามาโด ชินอิสึ อิโนสุเกะ เทนเงน เคียวจูโร่ เคียวจูโร่เรนโงคุนะฮะ แล้วก็โทโทโย เทมเพิลเดมอน แล้วก็เอ็นมู อากาสะ แล้วก็เอ็นมู เทน โอเคช่างมันนะฮะ งั้นเราไปเริ่มรีวิวกัน รีวิว ผมขอรีวิวพวกไข่กันนะฮะ แล้วก็จะเอาให้ดูพวกอาวุธด้วย เออ นี่ไงคือพวกอาวุธนะฮะ นี่ อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นขบวนท่าของ นี่ไม่ใช่ขบวนท่า มันน่า มันน่าจะเป็น skill ของอาคาสะนะฮะ นะ นะฮะ โอเค งั้นเราลองวางตัวนี้ก่อนเลย เคียวทาโร่ โอ้โห เดี๋ยวลืมไป มันโดนแดดไม่ได้ นี่ เคียวทาโร่ก็หน้าตาประมาณนี้ อืม เหมือนมันน่าจะฮิวตัวเองได้นะโอเค มันฮิวตัวเองไม่ได้ละมั้ง มันโดนแสงแดดมันก็เผาไหม้โดนประมาณนี้นะครับนะ แล้วก็ทันจิโร่คามาโดะ นี่ ลองเอาให้มันสู้กับอันนี้ดูดิ ก็ลุมไปเลยสิครับ <laughs> รออะไร ทันจิโร่ก็น่าจะเป็นฝ่ายชนะนะ เพราะว่าอันนี้โดนแดดไม่ได้นะว่าละ โอเค อันนี้ก็เชนอิสึนะฮะ ลองดูขบวนท่าของมันก่อน เดี๋ยวขอปรับเป็นโหมดกลางคืนนะครับผม ทำเซตไนท์ อันนี้ก็อิโนสุเกะ โอเค เอาเคียวจูโร่ลงมา ตีกันเลย ตีกันเลย โอเค ตอนนี้มันกำลังเปิดนะฮะ แล้วก็ เทนเงิน เคียวจูโร่ อ่ะ โทโย นี่ใคร นี่ก็น่าจะเป็นตัวประกอบนะฮะ นะ โอ้โห เคียวจูโร่ตายแล้ว เอ๊ะ ไม่ใช่ เชนอิสึตายแล้ว อ่ะ จัด เอ้ย ทันจิโร่สามหกตัว ริงโงคุตัว แล้วก็เทนเงินตัว ดูสิว่าใครจะชนะ โทโยแล้วใคร โอ้ ลืมไป ลืมไปมันนี่ อันนี้ก็เป็น ปีศาจธรรมดานะ Temple Demon แล้วก็ เอ็นมุ โอ้ เอ็นมุ ใช่ไหม อ๋อ เป็น ปีศาจที่อยู่บน อะไรนะ ผมลืมแล้ว เออ มันอยู่ตรงไหนนะ บนรถไฟนะฮะ เซนอิสึ โอเค ปล่อยพวกมันตีกันแหละ นะฮะ ก็จะมี นี่ เทนเงิน เคียวจูโร่ ริงโงคุ แล้วก็โทโย แล้วก็ Temple Demon แล้วก็อินมุ โอเค งั้นเราไปดูไข่ต่อไปกันเลยดีกว่า โอเค เราถึงไหนแล้ว นี่ก็เหลือแค่ของอาคาสะกับ กับของ เอากายละ กับของอินมุ ที่เป็น น่าจะเป็นเนี่ยฮะ <laughs> ก็น่าจะมีเท่านี้ละ แล้วก็อาคาสะ จะไปอาคาสะ โอเค งั้นเรามา ดูขบวนท่าไม่ก็ พลังของอาคาสะกันนะนะฮะ นี่ อันนี้เอาลงมาละ โอเค นี่คืออะไร ใช้ไม่ได้นะอันนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอเลือกพวกนี้ก่อนนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นชุด โอเค พวกชุดนี้ผม เอาลองใส่ดู โอ้ อย่างเท่เข้ากับผมมากเลย นี่ล่ะ นี่ อันนี้คืออะไร เนซึโกะ โอ้ ที่ใส่ในปาก ที่ใส่ปากนะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวจะลองดูอีกหลายๆอันนะ เอาที่คาดผมของเทนเงินแล้วกัน เอาที่คาดผมแล้วก็ใส่ชุดของนี่ อย่างเท่ครับ โอเค แล้วก็ ดาบ นี่ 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 แล้วก็นี่ นี่ โอเค งั้นผม ผมขอลองนี่ก่อน คุไนนะ เอาทำไมใช้ไม่ได้ แต่ว่าคู่ในใช้ได้ อันนี้ใช้ไงนี่ ใช้ไงนี่ เอาทำไม <laughs> ไม่โดนแฮะ แต่ว่าโดนพวกอันนี้นะฮะ นี่พวก มอนสเตอร์ นี่ก็เป็นดาบของเซนอิสึ แต่ทำไมใช้ขบวนท่าของอันนี้ไม่ได้แฮะ งงแฮะ แล้วก็ดาบมาดูพลังมัน มีดาบเซนอิสึ อันนี้ก็ดาบของเทนเงน นี่ก็ดาบของทันจิโร่ นี่ก็เคียวจูโร่ และนี่ก็คืออิโนสุเกะ และนี่ก็คือ เคียวทาโร่นะฮะ เป็นอาวุธของเคียวทาโร่ มันเหมือนตั๊กแตนดู เหมือนตั๊กโอเค ตอนนี้ผมรู้สาเหตุแล้วว่าทำไมผม ผมถึงใช้ไอ้นี่ไม่ได้ ตอนนี้ผมใช้ได้แล้วนะฮะ ลองดูนี่ เอ่อ เอาใครดี เอาเคียวจูโร่แล้วกัน นี่ มันก็จะใช้ ไอ้นี่นะฮะ คุณในออกมาเยอะแบบนี้นะฮะ นี่ โอเค และนี่ก็เป็นคุณใน ส่วนนี้ก็จะเป็น Destructive เอ้ย Destructive Death นะฮะ โอเค เดี๋ยวจะลองใช้ดูนะฮะ ดูนี่ นี่ เหมือนเมื่อกี้ผมได้ใช้ไปแล้วนะฮะ คือเราต้องกดค้างไว้ก่อน แล้วก็ไอ้นี่นะฮะ มันก็กด ค้างแล้วก็มันก็จะขึ้นวงแหวนอะไรนี่นะฮะ นี่ ขึ้นแบบนี้ก็มี แต่ว่านี่ก็จะเป็น เอ่อ หมัดรัวของ ไอ้นี่นะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็น Annihilation Type นะฮะ น่าจะเป็นท่าของอาคาสะนะ นี่ ผมก็จะเปลี่ยนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะฮะ นี่ รอก่อน รอให้มันไอ้นี่ก่อน รีเสร็จแล้ว โอเค นี่ มันก็จะเป็นวงแหวน แต่ว่าแบบนี้ แต่ว่าเป็นสีฟ้านี่นะฮะ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเพิ่มอันนี้ด้วยนะฮะ สปีดสาม สเตรนจ์สอง แล้วก็โดดสูงสองนะฮะ นี่ แล้วก็กด กดย่อนะฮะ เพื่อเปลี่ยนขบวนท่านะ เหมือนขบวนท่าหรือไม่ก็ท่าไม้ตายอะไรนี้นะฮะ นี่ แล้วนี่ก็จะประมาณนี้ คือเราต้องกดค้างใช่ไหม มันถึงจะไอ้นี่ นี่ อ๋อ คือเราต้องกดสองครั้งด้วยนะฮะ เพราะว่าเพื่อมันระเบิดปะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค งั้นกดย่อเพื่อเปลี่ยน ดิส ดิสโชเดอร์ นะฮะ นี่ ก็จะเป็น ไอ้นี่นะฮะ เหมือนระเบิดนะ เออ ผมก็ลืมแล้วฮะ ไม่ได้ดูโดนนานด้วยนะฮะ นี่ แล้วก็ระเบิดแบบนี้ เอ้ย มันก็ มันจะชัดประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวจะลองเคียวจูโร่ดู ไม่ได้ เดี๋ยวจะลองเคียวจูโร่ดู โอเค แล้วก็จะลองท่านี้ด้วย นี่นะฮะ อ๋อ คือท่าประมาณนี้นะฮะ นะ ท่านผู้ชมนะ โอเค งั้นลองเปลี่ยนของกิวทาโร่ดูนะฮะ นี่ กดค้าง แล้วก็จะเป็นท่าโจมตีประมาณนี้ของ อ้าว ใครตีอ่ะ อ๋อ น่าจะเป็นมนต์อสูรของ คิวทาโร่นะ เคียวทาโร่นะ เอาลองดู อ๋อ แบบนี้นี่เอง นะฮะ และนี่ก็เป็นดาบของอิโนสุเกะนะฮะ นี่ กดค้าง เอา มันทำอะไรได้ด้วย นี่ โอเค ดาบของอิโนสุเกะก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่ แล้วก็ทิ่มแทงแบบนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นดาบของ ของใครวะ เคียวทาโร่อะ เคียวจูโร่นะฮะ เป็นของเรนโงคุนี่แหละ นี่ ก็จะมีไฟขึ้นแบบนี้ชาร์จขึ้นมา แล้วก็ไป มันไปไหนล่ะ ก็ได้แค่เท่านี้นะฮะ ผมว่า อ๋อ คือต้อง เออ คือเปลี่ยน เปลี่ยนหมดได้ด้วย นี่ จะลองอันนี้ด้วย นี่ฟาดฟันเข้าไป นี่ก็เป็นไฟเสือ โอ้ แถวไปเลยดี ก็จะมีหลายขบวนท่านะ นี่ แล้วก็ท่าแรก ประมาณนี้ ท่าสอง ขบวนท่าที่สอง ก็จะเป็นไฟแบบนี้นะฮะ นี่ก็ขบวนท่าที่สาม โดดลงมา แล้วก็ทุ่ม อันนี้ก็เป็นขบวนท่าที่สี่ นี่ อย่างนี้ อันนี้ก็เป็นกระบวนท่าที่ห้า ชัว เอาตายเฉย อันนี้ก็เป็นท่ากระบวนท่าที่หกนะ นี่ แล้วก็กลับมาอันแรก อันแรก มันยังมีหลายขบวนท่าที่ผมยังไม่รีวิวลืมลืมลืม นี่ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ไอ้นี่ด้วย เฮ้อ โอเค นี่ก็เป็นท่าที่สองของอิโนสุเกะ อันนี้ก็เป็น ขบวนท่าที่สามของอิโนสุเกะ เออ รู้สึกเหมือนว่า ไม่ค่อยมี damage แฮะ นะ ผมแค่รู้สึกนะ นี่ แล้วก็ขบวนท่าที่ห้า Cut Crazy Cutting นะฮะ นี่ อันนี้ก็เป็นขบวนท่าที่หกโอ้เยอะจัง และเจ็ด โอ้ ก็จะระเบิดแบบนี้ หมุนตัวแล้วก็ระเบิด นี่ก็แปดโอ้โห มีเยอะชิบหายเลย แล้วก็มีแปดขบวนท่า อันนี้ก็เป็นของทันจิโร่ ก็จะเป็นไฟแบบนี้ แล้วก็วิ่งเร็ว นี่ ขบวนท่าที่แรกนะ อันนี้ก็เป็น เหมือนเคียวทะ เหมือนเคียวจูโร่เลยนะฮะ นี่ นี่ ก็เหมือนเรนโงคุเลยนะฮะ นี่นะฮะ นี่ ก็จะเหมือนเรนโงคุเป๊ะเลย แต่ว่าอันนี้ก็ออกสีม่วงกับสีบัวหน่อยนะฮะ นี่ ท่าทิ่มแทง Dragon Sun Halo Death Dance โอ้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  โอ้แจ๋วไปเลยดี อันนี้ล่ะ โอ้ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นกังหันลมของไฟนะ มั้งนะ ก็นะก็นานแล้วไม่ได้ดู จำชื่อไม่ได้ ก็น่าจะมีเท่านี้นะ มีกี่อันนี่แหละ <laughs> ผมไม่ได้ดูแฮะ ผมไม่ได้แบบว่า ไม่ได้อ่าน ไม่ได้นับด้วยว่ามีกี่อันกี่อัน ก็เยอะ ก็เยอะพอสมควรผมว่าของ ไอ้ทันจิโร่เนี่ย นี่ดูนี่ เห็นไหม นี่ อันนี้ก็เป็นคากุระแดน ฮิโนคามิคากุระแดน นี่ โอเค ขอปรับเวลาก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้เห็นนะฮะ โอเค นี่ก็เป็นของทิงเงิน ใช้แบบนี้ แล้วก็ฟาดไป อืม จะทำได้ไกลแค่ไหน ไม่ไกลนะฮะ ของเทนเงินน่าจะมีสี่ขบวนท่านะฮะ นี่ ขบวนท่าที่สองอันนี้ เมื่อกี้ขบวนท่าที่หนึ่งอันนี้ก็สอง นี่สอง เน้นความเร็วนะฮะของอันนี้นะอ๋ออันนี้ก็เป็นขบวนท่าที่สี่ ขบวนท่าที่ห้า อ้าว นี่ก็เป็นขบวนท่าที่หนึ่ง สี่ ห้า เฮ้ย กวนชิบหายแฮะ โอเค อันนี้ก็เป็นของชินอิสึเชดเอาเรื่องนะเนี่ย ดู นี่ ขบวนท่าที่หนึ่ง ที่หนึ่ง อ๋อ โอ้ Flash God Speed อันนี้ก็เป็นขบวนท่าที่หนึ่ง แต่ว่าแบบว่า Thunder Clap and Flash นะฮะ รอให้มันไอ้นี่ก่อน โอเค นี่ อันนี้ก็แบบว่าซัดไปซัดวับหมุนวับไปวับมาสี่ครั้ง เออหกครั้ง นี่ นี่ สี่ ห้า หก อันนี้ก็จะเป็นแปดครั้งนะฮะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ <laughs> มาค่ะ มาตรงนี้เลย อันนี้ก็เป็น God Speed แค่นี้เอง โอเค โอเค น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ต้องขอฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ นะฮะ งั้นขอตัวลากันไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายไปละ